อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกม Forza Horizon ไฟว์ อีกแล้วนะสำหรับวันนี้ก็จะมาแต่งซิ่งรถให้ดูกันอีกเหมือนเดิมซึ่งรถที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Audi คันนี้เลยนะครับคันนี้คือเจ้า Audi อาร์ แปด วี สิบ Plus เป็นตัวปี สองพันสิบสาม เนาะคือในเกมเนี่ยมันจะมี สอง ตัวนะมีตัว สองพันสิบหก กับ สองพันสิบสาม แต่เหตุผลที่ผมเลือกมาเป็นตัวปี สองพันสิบสาม เนี่ยเพราะว่าผมไปลองส่องของแต่งดูแล้วคันนี้เนี่ยในเกมสามารถใส่ชุดแต่ง Liberty Walk ได้นะเป็นชุด Wide Body เนาะซึ่งผมก็เป็นคนที่ชอบชุดแต่ง Wide Body อยู่แล้วนะก็เลยไม่พลาดที่จะเลือกเป็นตัวปี สองพันสิบสาม ตัวนี้มานะครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งอะไรดีกว่ามากันที่เมนูเอ่อ Upgrade and Tuning แล้วก็มาที่ Custom Upgrade เดี๋ยวมาดูกันที่เมนูสุดท้ายก่อนเลยตรงนี้นะครับมาดูกันที่เรื่องของเครื่องยนต์นะครับ Engine เครื่องเดิมคันนี้แน่นอนเลยครับตามชื่อรุ่นรถเลยก็คือจะเป็น วี สิบ เป็น วี สิบ แบบเดียวกับที่อยู่ใน Lamborghini Gallardo นะครับผมเนี่ยเสียงก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งในเกมนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นเครื่อง วี สอง ได้นะครับ เสียงก็จะโหดๆแบบนี้เลย โอ้โห เสียงโคตรโหด แต่ว่าในคลิปนี้นะผมขอใช้เป็นเครื่องเดิมก่อนแล้วกันนะอยากจะฟังเสียงเครื่อง วี สิบ มากกว่านะสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เป็นเครื่องเดิมไว้แล้วกันต่อมาที่เมนูระบบขับเคลื่อนนะครับเดิมๆมาคันนี้จะเป็นขับสี่มาอยู่แล้วนะแต่เราก็สามารถแปลงเป็นขับหลังได้เนาะเผื่อใครอยากจะได้ feel ขับหลังเนาะแต่ว่าคันนี้ผมก็จะใช้เป็นขับสี่เดิมๆไว้ โอเคข้ามไปต่อมาที่เมนูระบบอากาศนะครับเดิมๆคันนี้จะเป็นแบบ เอ็น เอ นะครับแต่ว่าเราสามารถแต่ง twin turbo เพิ่มได้เนาะซึ่งเพื่อความซิ่งเนาะผมก็จะใส่ twin turbo ไปเลยแล้วกัน ใส่ไป แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Body Kit ก็จะมีชุด Body Kit ของ Liberty Walk อย่างที่บอกไปเน่ทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับดูซิ่งขึ้นอีกเยอะเลยนะจากเดิมๆเนี่ยลองเทียบดูเห็นปะ ก็ใส่เป็นชุดของ Liberty Walk ไป โอเคเป็นประมาณนี้มาต่อกันที่เมนูของตัว Engine พวกรายละเอียดของแต่งต่างๆภายในเครื่องยนต์นะผมขอข้ามมาที่ตัวท่อไอเสียก่อน เดี๋ยวลองฟังเสียงดูว่าท่อแต่งกับท่อเดิมมันต่างกันไหมนะบางคันก็ต่างบางคันก็ไม่ต่างนะอันนี้ก็จะเป็นเสียงท่อเดิม ท่อเดิมกับเครื่อง วี สิบ นะครับ ท่อสปอร์ต เสียงต่างอยู่นะครับ เสียงอันนี้จะดูโหดขึ้น ต่อมาที่ท่อ race รู้สึกท่อ race กับท่อสปอร์ตเสียงจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่ทั้งสองอันนี้ก็คือต่างจากเดิมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใส่เป็นท่อ race ไปแล้วกันนะเพราะว่า status สูงที่สุดด้วยใส่ไปแล้วก็ข้ามมาที่เรื่องของเทอร์โบนะครับ คันนี้แน่นอนว่าปกติผมก็จะชอบใส่เป็นพวกเอ่อ anti-lag เนาะแต่ว่าเห็นหลังๆหลายคลิปก็เห็นมีคนบ่นนะว่ารำคาญ anti-lag ไม่ชอบเสียง anti-lag นะเพราะว่ามันกลบเสียงเครื่องแล้วก็ส่วนตัวคลิปนี้ผมก็อยากฟังเสียงเครื่อง วี สิบ แบบชัดๆด้วยเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ใส่ anti-lag ในคลิปนี้แล้วกันนะก็จะใส่เป็นเทอร์โบแต่งแบบ race twin turbo ธรรมดาเนาะไม่ใช่แบบ with anti-lag ผมก็จะใส่เป็น race twin turbo ธรรมดาตัวนี้ไป ลองกดฟังเสียงหน่อย เสียงเทอร์โบมันจะชัดขึ้นนะครับไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินชัดหรือเปล่า โอเคผมก็ใส่เป็นเทอร์โบแต่งตัวนี้ไป ส่วนชิ้นอื่นที่ผมข้ามๆไปผมก็จะใส่สุดหมดเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับการแต่งชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะ ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ Platform and Handling นะครับ มาดูกันที่ตัว Spring and Damper นะ ก็จะมีให้เลือกระหว่าง Race แล้วก็ Rally นะ จะออกแนวแบบว่าสูงๆหน่อย ไว้ลุยทางออฟโรดได้เนาะ แล้วก็มีแบบ Drift ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนคันนี้ผมจะใส่เป็นแบบ Race แล้วกันนะ ให้มันเหมาะกับการวิ่งในสนามธรรมดาทั่วไปในเกมนี้เนาะ โอเคก็ใส่ไป แล้วก็เรื่องของ Anti Roll Bar ก็ใส่สุดไปเลย ใส่ไป แล้วก็เรื่องของตัว roll cage ด้านในนะ ถ้าใส่มันก็น่าจะดูซิ่งดีนะ ดูมันเป็นรถซิ่งดีอะแล้วก็ status ก็บวกค่อนข้างเยอะเลยนะ ใส่เป็น roll cage แบบเต็มระบบเลยแล้วกันนะ ใส่ไปให้มันดูโหดหน่อย แล้วก็ weight reduction นะครับ ไล่เบาผมก็จะไล่เบาสุดเลย โอเค ต่อมาที่ระบบส่งกำลังนะครับ ตัวเรื่องของคลัตช์คลัตช์เราก็ใส่คลัตช์แต่งไป แล้วก็เรื่องของเกียร์ใส่เป็นเกียร์ตัวไหนดี เท่าที่ผมดูเนี่ยรู้สึกว่า status มันจะค่อนข้างลดลงเยอะ อืม เหมือนเกียร์เดิมจะโอเคที่สุดเลยว่ะ อ่า ผมขอใช้เป็นเกียร์เดิมดีกว่าเนาะ ผมว่าเกียร์เดิมน่าจะโอเคอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมขอไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ ใช้เกียร์เดิมไว้ ส่วนนี้ก็ใส่สุดไป แล้วก็เรื่องของ differential แล้วก็ใส่เป็น race differential แล้วกัน โอเค เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับระบบส่งกำลัง ต่อมาที่เมนูของล้อและยางนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมขอข้ามมาที่ Aero Appearance ก่อนแล้วกันนะ มาดูพวก part แต่งต่างๆก่อนดีกว่า มันก็จะมีแค่เรื่องของสปอยเลอร์นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มาส่องๆดูแล้วนะ สปอยเลอร์คันนี้ผมบอกเลยว่าอลังการมาก อย่างแรกผมจะพามาดูของ Liberty Walk ก่อน Liberty Walk อันนี้ก็จะดูธรรมดาธรรมดาเนาะ เป็นอารมณ์แบบ ducktail เล็กๆแบบนี้เนาะ แล้วก็มีของตัวเกม Forza ซึ่งก็เหมือนกับทุกๆคันนะ ทุกๆคันก็จะสามารถแต่งสปอยเลอร์ทรงนี้ได้หมดนะของตัวเกม Forza แต่ที่น่าสนใจคืออันนี้ครับผม นี่โคตรโหด มันเป็นแบบว่ายกสูงแบบโหดเลยอะแบบดิบๆเถื่อนๆเลย แต่ที่โหดกว่านั้นคืออันนี้ครับผม นี่ อันนี้คือโหดสุดเลยก็คือจะมีกล่องเก็บของด้านบนด้วยอารมณ์แบบว่าเป็นรถแต่งไว้สำหรับขับทางไกลนะขับท่องเที่ยวได้ด้วย ซึ่งมันสวยมากเลยนะ อันนี้คือแบบดูสวยลงตัวมากเลยสำหรับกล่องเก็บของด้านบนตรงนี้นะ มันดูเข้ากับตัวรถแล้วก็เข้ากับชุดแต่ง Liberty Walk ดีมากเลย บางคนอาจจะมองว่าเกะกะนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันสวยมากเลยดีไซน์กล่องตรงนี้นะ ดูเข้ากับชุด wide body ดีนะครับ อารมณ์เป็นแบบรถสำหรับวิ่งทางไกลขับท่องเที่ยวได้ด้วยเนาะ เออ ผมว่าสวยดีผมจะใส่ตรงนี้ไปแล้วกันนะ คราวนี้จริงๆแล้วผมจะเน้นสวยมากกว่าแต่งแรงนะ อันไหนใส่แล้วสวยใส่แล้วดูดีผมจะใส่อันนั้นนะครับผม ต่อมาที่เรื่องของตัวล้อและยางนะครับสำหรับเรื่องของตัว tire compound นะครับ ผมขอใส่เป็นยางเอ่อ semi-slick แล้วกันนะ เอาเป็นยาง semi-slick ตัวนี้เลย เอาที่มันมีลายตรงแก้มยางนิดนึงแล้วกันนะ ผมว่าใส่แล้วมันดูสวยดี ดูเข้ากับชุด wide body ดีนะครับ ก็ใส่เป็นยางตัวนี้ไป แล้วก็เรื่องของขนาดยางนะครับ ยางหน้าถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะบวก status อีกเนาะ แล้วก็ขยายใหญ่สุดเลย แล้วก็ยางหลังนะครับ ยางหลังก็เหมือนกันเนาะ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ก็ใหญ่สุดเลย ต่อมาที่เรื่องของตัวล้อนะครับสำหรับเรื่องของตัวล้อเนี่ยผมขอใช้เวลาเลือกสักแป๊บนึงแล้วกันนะ น่าจะนานอยู่ ตอนนี้ผมก็ได้ล้อที่น่าสนใจแล้วนะ เป็นล้อตัวนี้เลยนะ เป็นล้อของทาง W Work นะครับ รุ่น Work Grand Seeker ซี ซี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ ซึ่งผมมองว่าล้อตัวนี้เนี่ยมันดูเข้ากับสไตล์ของรถคันนี้ดีนะ ที่เราแต่งเป็น wide body แล้วก็มีกล่องเก็บของด้านบนเนี่ย พอใส่คู่กับล้อตัวนี้ผมว่ามันดูใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ล้อสไตล์นี้เราก็ไม่ค่อยได้แต่งให้ดูด้วยนะ นานๆจะเอามาให้ดูสักทีหนึ่งเนาะ ก็ขอลองเป็นล้อตัวนี้แล้วกัน ใส่ไปแล้วก็ต่อมาที่เรื่องของตัวขนาดล้อนะครับ ผมว่าจริงๆถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นเฮ้ยมันก็ดูใช้ได้นะล้อใหญ่ๆยางบางๆก็ดูเข้ากับตัวชุดแต่งดี ลองใส่ดูซิข้างหน้าหลังเลยขยายใหญ่ขึ้น เออใช้ได้อยู่นะ โอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวล้อนะครับผมโอเคแต่งหมดแล้วครบทุกเมนูแล้วขอ save เลยแล้วกัน Install Setup ไป หลังจากใส่ของแต่งหมดแล้วทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมว่าทรงมันดูสวยมากเลยอย่างที่บอกไปมันเป็นทรงแบบเออรถซิ่งที่แบบแต่งไว้สำหรับขับทางไกลได้นะครับที่เด่นๆเลยคือที่กล่องเก็บของด้านบนเนี่ยเฟี้ยวจริงนะดูเป็นรถแบบรถแต่งแบบไว้วิ่งทางไกลไว้วิ่งท่องเที่ยวได้นะครับ สวยมากแต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้แต่งสีเลยเนาะยังเป็นสีเดิมอยู่เลยผมว่าถ้าเราแต่งสีให้มันดูจี๊ดๆขึ้นน่าจะดูดีกว่านี้อีกเดี๋ยวเราไปดูกันที่เมนูของตัวสีกันเลยดีกว่านะมาที่ Design and Paint นะครับแล้วก็มาที่ตัว Paint Car มาที่ตัวสีรถนะครับ ผมจะเอาเป็นสีพื้นๆธรรมดาเนี่ยแหละนะเอาเป็นสีประมาณไหนดีนะสีเขียวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย หรือจะเป็น สีออกฟ้าๆดีกว่าเฮ้ยสีฟ้าสวย เป็นฟ้าสว่างแบบนี้ดีไหมหรือจะฟ้าแบบหม่นๆหน่อยเออผมสนใจสีฟ้าว่ะแต่ฟ้าอันนี้ผมว่ามันสว่างไปนะ อันนี้ก็ดูหม่นไปผมอยากได้สีสว่างประมาณกลางๆระหว่างสองอันเนี้ยเดี๋ยวขอจูนสีหน่อยแล้วกันนะปรับให้มันลงมาหน่อยแล้วกันอ่ะนี่ ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้แล้วกันนะ ใส่ไปเลยเลือกเป็นสีตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวฝากระโปรงนะถ้าเราใส่เป็นคาร์บอนจะดูเข้าไหมผมว่าดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวคาร์บอนเนี่ยมันลงมาถึงตัวโป่งล้อหน้าเลยนะเยอะไปอ่ะเอาเป็นสีฟ้าธรรมดานี่แหละสีตัวรถไปเลย ส่วนกระจกข้างอันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะข้ามไปแล้วก็ตัววิงหลังนะครับก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย อ๋อจะเป็นแค่ตรงท้ายตรงด้านล่างตรงนั้นเนาะไม่เปลี่ยนดีกว่าว่าถ้าเปลี่ยนน่าจะดูแปลกๆข้ามไปแล้วกันตรงนี้แล้วก็ตัวสีตัวล้อนะครับผมว่าคันนี้น่าจะเหมาะกับล้อขาวนะครับเดี๋ยวขอลองแต่งล้อเป็นสีขาวหน่อยดีกว่า แบบนี้ไหมเฮ้ยใช้ได้นะคันนี้ก็จะออกโทนสว่างหน่อย สีขาวฟ้านะ สวยสวยสวยหรือจะเอาเป็นโทนมืดดีสีแบบดำๆเทาๆ ก็ดูดูไปอีกแบบนะแต่ส่วนตัวผมชอบโทนขาวมากกว่าว่ะเอาเป็นล้อขาวแล้วกัน ดูเข้ากับสีรถดีนะเป็นโทนสว่างๆหน่อย แล้วก็ตัวสีคาลิปเปอร์นะจริงๆคาลิปเปอร์คันนี้ก็มองแทบไม่เห็นนะเพราะว่าล้อมันมีซี่มีก้านค่อนข้างเยอะนะมองไม่ค่อยเห็นตัวคาลิปเปอร์เท่าไหร่แต่จะแต่งให้สีจี๊ดๆออกมาหน่อยก็ได้สีออกส้มๆแดงๆไหมเออสีส้มก็น่าสนใจนะดูตัดกันดีหรือจะเป็นสีน้ำเงินดีมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยมืดไปต้องเอาเป็นสีแบบโทนสว่างหน่อยเอาเป็นสีส้มดีกว่าส้มโทนนี้เลยแล้วกันโอเคใส่ไปแล้วก็เรื่องของตัวสีกระจกนะสีฟิล์มผมใช้เป็นสีเดิมแล้วกันนะก็คือเป็นแบบใสๆเลยนะโอเคเป็นประมาณนี้ save ไป โอเคหลังจากแต่งเสร็จแล้วขอดูรอบๆรถนิดนึงอ่าทรงก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยมากเฮ้ยชอบมากเลยว่ะ นานๆทีได้แต่งสไตล์แบบนี้นะสไตล์แบบรถซิ่งแล้วก็ พร้อมกับการขับทางไกลนะมีกล่องเก็บของด้านบนนะเออไม่ค่อยมีรถที่แบบมีให้แต่งกล่องเก็บของด้านบนเท่าไหร่นะสวยดีสวยดีแบบนี้แต่ผมกำลังคิดว่ามันโหลดเตี้ยได้อีกไหมผมว่าน่าจะโหลดเตี้ยได้อีกนะแต่ขอไปลองดูที่เมนู tune car แล้วกันมาที่ upgrade tuning แล้วก็ custom tuning มาที่ตัวสปริงนะครับออกมาเตี้ยสุดแล้วก็ไม่เป็นไรโอเคข้ามไปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราออกไปซิ่งกันด้านนอกเลยดีกว่านะครับไปดูกันดีว่าเจอแสงแดดด้านนอกแล้วเนี่ยคันนี้มันจะสวยขนาดไหนไป อ่าออกมาด้านนอกเป็นตอนวันพอดีนะไม่รู้เป็นไรนะหลังๆอัดคลิปชอบออกมาตอนคืนนะมองเห็นรถไม่ค่อยชัด วันนี้โชคดีนะออกมาไปเจอตอนวันพอดี โอ้โหสวยว่ะ เฮ้ยโคตรเฟี้ยว โอ้โห แล้วความแรงใช้ได้เลยนะ อืด โอ้ สวยสวยสวยคันนี้สวยมาก โอเค เบรกเบรกเบรก ขอจอดฟังเสียงเครื่อง วี สิบ ซะหน่อยดิเร่งฟังเสียงเครื่องหน่อย โอ้โห เสียงเร้าใจมากครับ วี สิบ เป็น วี สิบ บล็อกเดียวกับที่ใส่อยู่ใน Lamborghini Gallardo นะครับ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวต่อไปเราไปลองซิ่งกันในสนามเลยดีกว่านะสนามแรกของเราในวันนี้เอาเป็นสนามนี้แล้วกันนะเป็นสนามแบบ road racing เนาะอยู่ด้านบน map ผม fast travel ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าค่อนข้างไกล โอเคมาเริ่มกันเลยเลือกเป็นรถของเรานะก็เหมือนเดิมขอดูแรงม้านิดนึงนะก่อนจะเริ่มแข่งนะครับแรงม้าคันนี้อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าแล้วก็ torque อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนิวตันเมตรน้ำหนักตัว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับแล้วก็คลาสของรถอยู่ที่คลาส เอส สอง นะครับสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันไป โอเคมาเดี๋ยวเริ่มกันเลย มาดูกันว่าจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนในสนาม โอ้โห ออกตัวค่อนข้างไวอยู่นะเพราะว่าเป็นขับสี่ เอาเรื่องอยู่ เออเหยียบไป เหยียบไป ไปครับ ไปครับ เหยียบขึ้นไป เหยียบขึ้นไป เอาวะเอาวะ เหมือนจะพอสูสีกับคันอื่นได้อยู่ ค่อยๆแซงกันไปครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่หก อือยังไงยังไง ยังไง โอ้เบรกเบรกตรงนี้โค้งโค้ง ไปครับไปครับมีเบรกเลยเบรกเบรกเบรกโค้งตัว เอส เลย เหยียบขึ้นไป ออกโค้งไวมากอยู่นะ ด้วยความเป็นขับสี่นะครับเร่งออกโค้งไวมาก เออผมชอบเสาอากาศด้านหลังมากเลย เวลาขับแรงๆแล้วมันกระดิกนะโดนลมตี เออฟิสิกส์สมจริง ไปครับ โอ้เบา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  โอ้โหเดี๋ยวแหกโค้ง เหมือนฝูงด้านหน้าจะนำเราค่อนข้างห่างนะ จะตามทันหรือเปล่า เอ้ยเกือบแหก ไปครับ ไปครับ เหยียบมิดไปเหยียบมิดไป โอ้ฝูงด้านหน้าแรงกันมากครับผม เฮ้ย สปอยเลอร์หลุดแล้วครับ ขออนุญาตย้อนนิดนึงพอสปอยเลอร์หลุดแล้วแบบดูไม่ค่อยสวยอะไร ห่วงสวยฮะบอกตรง โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาโค้งดีๆ อืด ไปครับไปครับ โอเคค่อยๆแซงขึ้นมาเฮ้ยแรงเอาเรื่องอยู่ผมว่าเอาเรื่องอยู่คันนี้ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ ไปครับ เออกำแพงเออลงเรียบร้อยเลย checkpoint ขออนุญาตกดย้อนอีกรอบนะครับโอ้คลิปนี้กดย้อนบ่อยมาก เอาใหม่เอาใหม่ผมจะพยายามขับให้ดีขึ้นนะ โอเค ไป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  อือหือกับเอ้าโหสปอยเลอร์หลุดแล้วช่างมันผมไม่ย้อนละผมว่าแปลกๆนิดนึงนะเวลาสปอยเลอร์หลุดแล้วกล่องเก็บของมันอยู่ได้ไงวะเนี่ย เออมันยึดไปได้ไงเนี่ย ดูแปลกๆมาก จิ้มไป โอเค ขึ้นมาที่สองแล้วนะครับ เออว่ะผมว่าอันนี้ดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่เวลาสปอยเลอร์หลุดไปแล้ว กล่องเก็บของมันยึดอยู่ได้ยังไงเนี่ย เออ ไปครับ คันที่หนึ่งแรงมากเลยว่ะตามไม่ค่อยทันนะ เฮ้ยมาเร็วไป ลูดกำแพงมาเลยครับ เมื่อกี้มาเร็วไป โอเคโอเคโอเค มาแล้วครับสนามแรกได้ที่สองไป โอ้โห เสียดายสปอยเลอร์หลุด ไม่รอเลยครับตอนเข้าเส้น โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปวิ่งกันต่อนะครับที่สนามไหนดีเอาไปสนามนี้แล้วกันนะ ปาทาเวลไปเลย มา สนามนี้ยังไง ไปเออโอ้โหแต่ละคันสนามนี้ครับ hypercar แทบทั้งสนามเลยปะเนี่ย เหมือนจะเป็น hypercar ทั้งสนามเลยนะ เออ สู้เขาได้หรือเปล่าไปครับ ไปครับ เออ เหยียบมิดไป เหยียบมิดไป ยังไงยังไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาไงเนี่ยโอ้แหกโค้งแล้วมาชนเรา เออเบรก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  โอเคไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหแต่เมื่อกี้มีเสียจังหวะนิดนึงนะรถบอดแหกโค้งแล้วก็ ตวัดกลับไปชนเรา โอเคเบรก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 โค้งโค้งโค้ง เออแต่ผมชอบคันนี้ตรงมันออกโค้งไวดีนะ ขับสี่ อัตราเร่งดีนะครับ อืด เบาเบาเบาแล้วชาวบ้านเกือบไป ไปครับ ไปครับ โอเค เบรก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  ค่อยตามขึ้นไปค่อยตามขึ้นไปด้านหน้าเป็นปากานี่ฮวยล่านะครับ ฮวยล่าบีซีซะด้วยเอ้ยหวยแหกแหกแหกตกสะพานชิบหาย โทษโทษโทษขออนุญาตย้อนทีหนึ่ง ไม่งั้นตกสะพานแล้วยาวเลยครับผมโอ้โห ไปครับไปครับตามขึ้นไปจี้ตูตามขึ้นไป โอเค ด้านหน้าโค้งอีกแล้วเบรก ไม่ได้ checkpoint เรียบร้อยย้อนอีกแล้ว เออ โอเค เบรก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 แหกโค้งนิดนึงรถชาวบ้านครับผม รถชาวบ้านนี่ชอบมาขวางใกล้โค้งพอดีเลยนะ ด้านหน้าเหมือนจะเป็นรถของทางแบรนด์บราบามนะครับ น่าจะเป็นตัวแรงเหมือนกัน เบรกเบรกจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ พุ่งขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเลยโอ้โหแซงทีเดียวสองคันครับผม เบรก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 โอ้โหโค้งเยอะเหลือเกินตรงนี้โค้งเยอะมาก ทางในป่า เบรกโอ้โค้งหักโค้งหัก ไปครับ เหยียบมิดไป โอ้ ผมว่าการควบคุมคันนี้ก็พอใช้ได้เลยนะ ไม่แย่เลย แล้วก็ความแรงเนี่ยผมว่าแรงเอาเรื่องเลยนะ โอ้เบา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  โอเคไปครับไปครับพยายามทิ้งห่างจากด้านหลังนะ โอเคถึงเส้นละ ชาวบ้านมาขวางหน้าเส้นพอดีเลย ดีนะไม่ชน โอเคสนามนี้เราก็ได้ที่หนึ่งไปนะ โคตรโหด โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่สนามต่อไปกันเลยเอาเป็นสนามนี้ดีไหมอยู่ใกล้ๆเราเลยจะได้ไม่ต้องขับไปไหนไกลผมลองสนามนี้เลยดีกว่านะอยู่ด้านหลังเรานี่เอง ถอยรถนิดนึง โอ้ แล้วพอคันนี้มาขับในป่าก็ดูแบบดูสวยดีดูเข้ากับบรรยากาศเนาะ อารมณ์แบบขับรถซิ่งมาเที่ยวอ่ะเออ โอเคถึงสนามละ กดเริ่มกันเลย มาสนามนี้จะยังไง เริ่มกันเลย ไปอืด เหยียบมิดไป เหยียบมิดไป เหยียบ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 โอ้เบรกเบรกโค้ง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 อืม อะไรก็ได้สปอยเลอร์อย่าหลุด <laughs> อะไรก็ได้ขออย่าสปอยเลอร์อย่าหลุด โอเค เบรกเบรกเบรก ค่อยๆตามแซงขึ้นไปครับค่อยๆตามแซงขึ้นไป เอาโอ้โหเอาหลุดหมดเลยคราวนี้กล่องเกิงหายหมดล้นเลยคราวนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โหล้นๆเลยครับด้านหลัง หลุดเกลี้ยงเลยครับ จบกันของที่แบกมาเที่ยว เออ อุตส่าห์แบกเตาหมูกระทะมาด้วย <laughs> กะจะไปตั้งแคมป์นะครับไปกล่องเมื่อกี้แล้ว โอเค เออเบรกเบรกเบรก อืมกำแพงถูไป อย่ามิดไป โอเค จะตามฝูงด้านหน้าทันหรือเปล่า เหมือนฝูงด้านหน้าจะแรงมากเลยนะ ผมตามเนี่ยรู้สึก ตามไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เบรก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 โค้งโค้ง ผมว่าผมเบรกน้อยไปว่ะ หรือว่าเบรกไม่ดีวะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเบรกน้อยไปจริง โอเคอืม เบาเบาเบา เบียดนิดนึง ขออนุญาตเบียด ไปครับ เบรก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  อืม อย่าไปอย่าไปรู้สึกสนามนี้ผมจะ ขับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถูไปหลายโค้งแล้ว เอ้ยลื่น โอเคได้แค่ที่สี่ไปนะสำหรับสนามนี้ เออสนามนี้ผมขับได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ละโค้งผม เบรกช้าไปเยอะเลยแล้วก็มาเร็วเกินแหกไปหลายโค้ง โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่สนามต่อไปกันเลยดีกว่านะสนามต่อไปเอาเป็นเอ่อสนามประจำของผมแล้วกันนะสนามนี้สนามเดิมเลยนะเป็นสนามสุดท้ายละโอเคเดี๋ยวผม fast travel ไปเลยแล้วกัน โอเค มาเริ่มแข่งกันเลยนะสนามสุดท้ายของเรา ไป ออกตัวไปครับ อย่าไปอย่าไปสนามนี้ผมจะพยายามชิงที่หนึ่งมาให้ได้ อย่าไปฮะ ค่อยๆแซงขึ้นไปทีละคันเนาะ ตรงนี้เบรกเบรกโค้งโค้ง เบาเบาเบาเอ้ยเลี้ยวเยอะไปไม่ได้ checkpoint ขออนุญาตจอนิดนึง โอเค เบรก ค่อยๆแซงขึ้นไปครับ เหยียบมิดขึ้นไป เหยียบมิดไป เบาเข้าโค้งนิดนึงโอเค ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่หกแล้ว เหยียบปะเหยียบปะ เบาเบาเบาโอเค ได้อยู่ได้อยู่ด้านหลังตามมาติดตูดเลยครับเขาเบ็ด เบรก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  กดไปมิดมิดกดไปมิดมิด เออเบาเบาโค้งโค้งโค้ง โอเค ด้านหน้าเป็นเฟอร์รี่นะครับสองเก้าหก จี ที บี แซงขึ้นไป มาติด Lamborghini Huracan ยังไงยังไงโอเคแซงกันไป ขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้ว โอ้โหสามคันด้านหน้ารู้สึกจะมีแต่ตัวตึงๆแรงทั้งนั้นเลยวะ เหยียบไปครับ เหยียบไป ตามไป โค้งเบรกเบรก โอ้โห โอ้โหสามคันหน้านี้แรงมากเลย ตามไม่ได้ว่ะ เหมือนจะตามไม่ทันเลยใกล้ถึงเส้นแล้ว คันหน้ารู้สึกจะเป็นจากัวนะ แต่แรงโคตรเลยอ่ะ เบาโอเคเบียด โอ้โหสปอยเลอร์กระเด็นเลยฮะ โอ้โห ไปครับไปครับ รู้สึกว่าจะได้แค่ที่สามนะสองคันด้านหน้านำไปไกลมาก โอเคเป็นประมาณนี้สำหรับสนามนี้นะครับผม ได้ที่สามไป โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการลองซิ่งให้ดูในสนามนะเดี๋ยวต่อไปผมจะไปลองทดสอบ top speed ให้ดูกันเหมือนเดิมนะก็จะมาทดสอบที่เดิมเลยเหมือนกับทุกคลิปตรงไฮเวย์ตรงนี้นะครับซึ่งก็อยู่ห่างจากเรานิดเดียว เดี๋ยวเราขับไป ซึ่งเดี๋ยวระหว่างขับไปเนี่ยผมก็จะเงียบให้ท่านผู้ชมฟังเสียงเครื่องกันชัดๆด้วยนะครับเป็นเสียงเครื่อง วี สิบ โอเคไปครับผม ถึงแล้วนะครับผม จอดกับตรงสะพานตรงนี้เลยที่เดิม เบรกเบรกโอ้โหทรงรถมันสวยมากเลยอะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบ top speed กันเลยนะครับก่อนออกตัวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลฟังเสียงเครื่องกันอีกสักรอบหนึ่ง เสียง วี สิบ ฮะ วี สิบ หวานๆโหดๆ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราเริ่มออกตัวกันเลยดีกว่า ออกตัวในสาม สอง หนึ่งเออ ไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า top speed คันนี้จะทำได้ที่เท่าไหร่ จะถึงสี่ร้อยหรือเปล่าแต่ผมเดาว่าไม่น่าถึงนะคันนี้ น่าจะได้สักสามร้อยกลางๆโอเคอย่าไปครับตอนนี้อยู่ที่เกียร์หกความเร็วไปที่สามร้อยกว่าๆแล้ว ความเร็วค่อยๆขึ้นนะครับ อยู่ที่สามร้อยสี่สิบกว่าๆเข้าเกียร์เจ็ดไปแล้วเหมือนความเร็วเริ่มนิ่งนะ ขึ้นช้ามาก ความเร็วอยู่ที่สามสี่แปดนะครับตอนนี้ สามสี่เก้า อืม สูงสุดที่เห็นอยู่ตอนนี้คืออ่ะสามห้าสิบเอ็ด สามห้าสาม สามห้าสี่ตรงที่ทางลงเนินนะความเร็วเร็วขึ้นไปค่อนข้างเยอะ อยู่ที่สามห้าหกนะครับสำหรับความเร็วสามห้าเจ็ดละ สามห้าแปด เดี๋ยวด้านหน้ามีทางลงเนิน เดี๋ยวเราไปรอดูกันตรงนู้นนะครับว่ามันจะได้สักสามเจ็ดศูนย์ไหม เป็นทางลงเนินยาวด้านหน้าเนาะ ไกลถึงละ อย่าไปอย่าไปอย่าไป โอเคตรงนี้ละทางลงเนิน ปื๊ดได้เท่าไหร่ สามหกหก สามหกเจ็ด สามหกแปด สามหกเก้า สามเจ็ดศูนย์ว่ะ ความเร็วสูงสุดที่เห็นก็คือสามร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะสำหรับคันนี้ ตรงทางลงเนิน โอเคเบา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  เบรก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  โอ้ยทรงรถมันสวยมากเลยอะ ชอบมากเลยอะทรงแบบนี้ โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มาแต่งให้ดูสำหรับเจ้า Audi อาร์ แปด วี สิบ Plus นะ กับชุดแต่ง Liberty Walk แล้วก็ชุด กล่องเก็บของด้านบนนะครับซึ่งสวยมากเอาเป็นว่าสำหรับคันนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะแต่งไว้ขับเล่นหรือจะเอาไว้แข่งในสนามเนี่ยได้หมดเลยนะ เออความแรงนี้ไม่ขี้เหร่นะครับผมใช้ได้ใช้ได้โอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแต่งรถอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามมาด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมไปเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า